ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Art of War สาม วันนี้มาเล่นแข่งขัน มีชื่อว่าวิกฤตการณ์แคริบเบียน แข่งขันนี้ให้ปกป้องจุดควบคุมจากโจรสลัด หากพวกมันยึดจุดควบคุมได้ คุณจะเสียส่วนหนึ่งของคลังอุปกรณ์ยุทธศาสตร์ไป อุปกรณ์ยุทธศาสตร์คุณมีห้าอัน ถ้าคุณปกป้องไม่ได้คุณจะแพ้ แต่ถ้าคุณสามารถปกป้องได้และอีกฝั่งหนึ่งบทก่อนคุณเป็นฝ่ายชนะ หรือทำลายฐานศัตรูทั้งหมดคุณก็เป็นฝ่ายชนะ สวัสดีนะครับทุกคน วันนี้เราจะมาเล่นแข่งขันนะครับผม ในโหมดโจรสลัดนะ เออ <laughs> ก็ผมรู้สึกตื่นเต้นมากเลยเล่นโหมดนี้ก็ ต้องอัพทางเรือเก่งๆเลยนะ อืม ถ้าไม่เก่งก็ อัพฮอก็ได้หรือเครื่องบินก็ได้นะครับ ก็สามารถพลิกแพลงกันได้นะ มาดูกันว่าเราจะมาชนะเกมนี้ได้ยังไงนะครับ อันนี้ สู้กับเวลสิบห้านะ สูงกว่าผมอีก ผมเพิ่งเวลสิบสามกัน ผมจะชนะเวลสูงได้ยังไง มาดูกันปะ ผมจัดการบูททองไปนะ แล้วก็สร้าง โรงพยาบาลทหารราบเนาะ แล้วก็สร้างโรงทรัพยากร แล้วก็ลงรถนะครับ เก็บทรัพยากรตามปกติเลย ในแมปนี้ ทหารบกไม่สามารถบุกได้นะครับผม มา มาดูกันเราจะชนะได้ยังไง โอเค ผมก็จัดการเก็บทรัพยากรทางน้ำก่อนเลย ครับ เออ สมาพันธ์ที่ผมรู้สึกว่าได้เปรียบนะ เพราะว่าเรือของเขาเนี่ยสามารถขึ้นน้ำขึ้นบกได้เลยนะครับทุกคน โห แป๊บเดียวก็เจอแล้วนะครับผม ว่าเยอะมากเลยเนี่ย เห็นไหม เขาเก็บทรัพยากรผมอะดูดิ ถือว่าสมาพันธ์ถือว่าได้เปรียบนะเนี่ย ขึ้นน้ำขึ้นบกได้เลยเนี่ย การประสอดแนมนะ เก็บทรัพยากรตามปกติเลยนะครับผม ก็คือแมปนี้ก็จะให้ส่วนใหญ่จะเล่น เรือนะครับผม หรือเครื่องบินก็ได้นะครับผม ได้เหมือนกันเลย เก็บทรัพยากรนะ แต่แบบสมาพันธ์ได้เปรียบจริงนะแบบตัวมันเกรียนมากเลย มันขึ้นนะขึ้นบกแบบเก็บทรัพยากรผมอะเออ เนี่ยไปบวชแล้วอะ <laughs> ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเนี่ย โอเค ของเราอะต้นเกมเราขึ้นบกไม่ได้นะ <laughs> เป็นอะไรที่แบบว่า ร้ายกาจ ผมส่งดาราไปยิงนะครับเพื่อนบอกมา เดลต้าใช่ไหมชื่อเดลต้าเนาะ เออ แรงมากเลยผมจัดการบูททองมาหลีดทรัพยากรนะ ผมเห็นว่าเขาแบบว่าเดลต้าเขาโหดมากเลย คือแบบโคตรอึดอะเออ ผมต้องจัดการบูททองละ อันนี้คือสัมผัสเองนะ ผมส่งเรือนะ ไปโจมตีเดลต้า แล้วก็ส่งทหารราบโจมตีไปด้วยนะครับผม ไม่ให้เขาเก็บทรัพยากรนะ เฮ้ย เขาจะมาเสริมต่อเนี่ย มา อันนี้แมปนี้เราก็ต้องปกป้องจุดของเรานะ ฝั่งเขาก็ปกป้องจุดของเขานะครับผม คือคนละฝั่งเลยแบบ แบบนี้ถ้าใครคุมตรงกลางได้นะ ถือเป็นอะไรที่ดีมากเลย เพราะเราจะได้สามารถปกป้องตรงนี้จุดตรงนี้ได้ แล้วก็สามารถบุกได้ด้วยเช่นกันนะ คือตรงกลางอะไรเป็นอะไรที่สำคัญมาก เพราะฉะนั้นก็ต้องปกป้องให้ดีนะครับผม โอเค ผมจัดการสร้างเรือจระเข้ลำเล็ก ก็ลำใหญ่ไปนะ ในช่วงต้นเกมนะครับ ในเวลาสามนาทีนะ ตอนนี้ผมอยากรู้ว่าจะสอดแนมนะ ว่าเขามีอะไรบ้าง โอ้โห เรือ เรือเข้ามาละ เรือชั้นสองนะ หรือ ไวกิ้ง อ่ะ ชื่อ ชื่อไวกิ้ง หรือเรือพิฆาตนะครับผม อ่ะ ผมก็ดูดูหน่อยๆนะ ผมก็สร้างเรือนะ เพื่อแบบไปเกาะต้นเกมนะ ผมก็ออกมาละ แล้วผมก็สร้างโรงศิลปากรนะ เยอะเลย จะได้แบบว่าระยะยาวของเราจะได้แบบ ผลิตเรือได้เยอะๆเลยนะครับผม ยิ่งสร้างโรงศิลปากรได้เยอะมากเท่าไหร่เราก็ได้ผลิต สร้างกองทัพไวมากขึ้นนะครับผม เดี๋ยวต้าเขาก็จัดการเรือของผมไปนะ ตอนนี้ก็เรือโจรสลัดก็มายิงฐานราบผมตายแล้ว โอ้โห ยิงแรงมากจริงนะ คือแบบว่าน่าจะอัพทันไปเลยนะ แบบคือเวลสิบสามก็คือเรือพิฆาตอัพตันหมดเลยนะ เป็นเรือของ เอ ไอ นะ เป็นอะไรที่แบบไร้กาจมาก ผม เอ้ย ผมก็เลยเก็บไว้ก่อนแล้วเนี่ย อืมอืมน่าจะลืมไปละ โอเค ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมาก มาแล้ว ยังไงครับ แตกนะฮะ ไม่น่ารอดนะ เรือเราโหด ดูดิครับ ยิงสองนัด สามสี่นัดอะยังไม่ตายอะคือต้องเป็นนัดที่หกเลยวะเนี่ย <laughs> มันอึดมากเลยนะ อึดกว่าผมอีก คือแสดงว่าฝั่งศัตรูนะอัพมาเยอะกว่าผมอีกนะเนี่ย ผมก็ไม่เป็นไรนะ ผมใช้เน้นจำนวนนะฮะ ต่อต้านเน้นจำนวน จะใช้เรือไปแบบบุกไปเนาะ โหดูดิ ผมจัดการบูททองไปนะ ดูครับเรือพิฆาต เรือพิฆาตจะมีทั้ง ปืนยิงสามนัด แล้วก็ตอร์ปิโด ยิงสองอีกสอง เฮ้ย เอ ไอ นี่มาได้ไงอ่ะ เอาแล้วไง คือมาได้ไงอ่ะ ขึ้นมาช่วยหรือช่วยมาตีนะ อ่ะ ผมจัดการถอยเรือเลยนะ ไม่ไหวละ ก็เรืออยู่ในบ้านสองบ้านสองลำนะครับ สองลำนี่เอง เป็นหมอลำซะแล้ว <laughs> โอเค ผมก็จัดการบูท นี่ครับ ผลิตเรือให้เร็วไวขึ้นนะ ไม่อยากให้เขาเล่น เยอะนะ ผมกลัวเขาบุกไง นี่ก็ผมก็ไม่มีอะไร ก็ ตามปกติ ก็ส่งเดลต้ามานะ จัดการเรือผมหมดเลยหมดเกลี้ยงเลยเนี่ย โอ้ฐานราบนี้ก็มีอีก รู้สึกว่าเขาน่าจะไปปกป้องจุดของเขาหรือเปล่านะ แต่ผมไม่ได้ละผมต้องบุกแล้ว มาขนาดนี้ ยิงไปเลยครับจัดการอาวุธทองไปเลยครับ ตู้ตู้ คือคือแบบเรืออึดมากเลยของเวลสูงๆเนี่ยอันนี้เขาเวลสิบห้านะ เออผมเวลสิบสามเองอัพได้เรือขนาดนี้ถือว่าสูสีกับเขามากเลย จากการยิงไปนะดูดิ เรือผมแตกไปแล้วลำหนึ่งเร็วมาก ตอนนี้เขาจัดการถอยนะ เป็นผมอะ ตามครับผมไล่ตามเลย ตามเลยวิฆาต <laughs> เอาแล้วไง ยิงฟรีไปหนึ่งที สองสามทีครับผมมาสี่ทีแล้ว เอ้ย จะแตกหรือเปล่านะครับผมก็มาลุ้นกันนะครับ เอาแล้วไงยิงไปหนึ่งทีแต่ผมถอยนะเอาแค่นี้พอ เอาเยอะไม่ได้เดี๋ยวโดนสวนกลับ ครับผมตอนนี้ผมอัพเป็นเรือทั้งสองสองดู <laughs> สอง คู่เรือนะครับผม อืม โอเคแล้วก็สร้างโรงไฟฟ้านะเพื่อเราจะได้แบบสร้างอะไรได้เยอะขึ้นเนาะ โอเค ผมก็สร้างเรือลำเล็กนะเพื่อจะไปสอดแนมเขานะเพราะว่าเรือลำใหญ่เรามีเยอะแล้วเราก็ต้องการเรือสอดแนมด้วยใช่ไหมล่ะอ่ะผมก็ต้องสร้างไปด้วยแล้วกัน เอาละเรือผมก็เริ่มเยอะเรื่อยๆนะ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรนะก็สร้างกองทัพมานะ สร้างกองทัพมาเรื่อยๆกองทัพเรือนั่นเอง เฮ้ยเขาส่งเดลต้ามา ผมใช้เรือหนึ่งถอยนะ เพื่อไปตั้งหลักนะครับเพื่อให้เราเรือใช้เร็วขึ้นนะ ก็คือยิงเร็วขึ้นหมายถึงว่าเรา ถอยมาแป๊บหนึ่งแล้วก็อีกเรือลำหนึ่งมาซ้ำต่ออะไรอย่างเงี้ยเร็วขึ้นนิดนึง ผมจะพูดจะแบบเข้าใจง่ายนะแบบ ก็คือว่ามันเรือมันยิงไม่ถึงอ่ะ ถอยแป๊บหนึ่งอะให้แบบเรือสองสามลำยิงถึงอะประมาณนี้ ดูดิดูเรือเขาดิ เรือผมมีห้าลำนะของเขาไม่มีกี่กี่ลำเองอะ อยู่ที่อะไรอะครับการอัพหรอ ผมแพ้แล้วเนี่ยโอ้โหเรือผมแพ้ใครครับ หน้าเป็นหน้ากองเลยครับผมจากห้าลำมาเป็นศูนย์ลำแล้วตอนนี้ จะรอดไหมเนี่ยนะ อันนี้ผมว่า สร้างเรือปะ ปกติเลยแล้วก็บูททองผลิตทรัพยากรนะ
Control point lost.
แต่เรือผมเนี่ยไม่เขาปกป้องเรือผมหรือเปล่านะรู้สึกว่าหลอดแดงๆผมยังเหลือสี่เหมือนเดิมเลยเนี่ย ใช่หรือเปล่านะเขาเล่นไม่เป็นนะเอ้นี่นี่เขาเล่นไม่เป็นหรือเปล่าหรือ หรือมันยังไงผมงง โอเค เดี๋ยวผมก็จัดการสร้างเรือไปเรื่อยๆนะ ถ้าเขาปกป้องจริงผมน่าจะเห็นนะ หรือว่าเขามาแอบแล้วไม่เห็น อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เฮ้ยเขาส่งเดลต้ามาสอดแนมผมปะ ผมเห็นแล้วผมก็จัดการสร้าง กันไว้เลย นะครับผม สร้างฮอไว้นะ เพราะว่าเรือไวกิ้งเนี่ยมันมี การทางอากาศเนาะ ผมก็สร้างกันไว้อะไรเงี้ยต่อต่อนิดหน่อยนะครับ อันนี้ผมก็เห็นละ เรือผมมันไวจริงๆนะเนี่ย ดูดิ ไวกว่าผม ไวกว่าผมอีก เอาแล้วไง ดูต่อดูต่อ เรียบร้อยแต่ เห็นแล้ว โอ้โหกองทัพโคตรเยอะ โอ้โห ไม่นะเฮลิคอปเตอร์ผม แต่ นะครับผมโอเคผมจัดการบูททอง นะครับ เพื่อการระยะการมองเห็นมากขึ้นนะ เราจะได้เปรียบการ การมองเห็นนะ โอเคเราเห็นกองเรือของเขาละ มาจัดการบูททองเลยครับจังหวะนี้ โอเค เรือเขาเยอะมากเลยนะเนี่ย หลายลำอยู่นะ บางลำผมก็ยิงไม่ถึงเนาะ เออ ค่อยๆไปละ ยิงไปเลยครับผม ยิงแบบเป็นหน้ากองเลยครับตอนนี้ เรือผมก็อึดนะ เรืออึดจริงแต่ของเขาแรงมาก แรงมากเลยมี damage แรง ครับผม รู้สึกว่าเรือผมผมก็ พังไปเยอะอยู่นะเนี่ย แต่ของเขาเนี่ย ก็พังเยอะไปเช่นกันนะ ถือว่าต่างฝ่ายต่างเสียทั้งคู่นะ ตอนนี้ผมจัดการถอยเลยนะ เขาก็ถอยเช่นกันนะครับจังหวะนี้ เอาแล้วไง จากการถอยผมจัดการบูทแดงไปเลยนะผลิตเรือ เริ่มเร็วขึ้นนะ แล้วผมจัดการสร้างอู่เรือ เป็นสามโลงไปเลยทีเดียว นะครับผม นี่ผมก็ไม่มีอะไรนะ ก็สร้างกองทัพไปเรื่อยๆ เฮ้ยเขายึดจุดผมแล้วเนี่ย เรียบร้อย โดนยึดไปแล้วเนี่ย ตอนนี้เขาคุมตรงกลางนะ ตอนนี้ผมเสีย การ มองเห็นไปนะ หรือควบคุมจุดนั้นนะ ผมใช้ฮอการไปสอดแนมว่าเขาเป็นบ้านอะไรมั่ง ผมจะได้แบบว่าเข้าใจ นะครับ โอ้โห ชั้นสาม โอ้โห เลยสามโมง เหมือนโกเหมือนกันเลย โอเคผมก็จัดการบูฟ้าไปเนาะครับ เพื่อผลิตเร็วขึ้นแล้วก็ผมจะสร้างตัวต่อนะ ผมคิดว่าตัวต่อมันเพิ่มความเสียหายได้นะ ผมจัดการส่งเรือไปนะ เพราะว่าเรือสมาพันธ์มันผลิตเข้ากันนะ เข้ากับต่อต้านเลยผลิตเท่ากันแต่แบบว่าเรือแบบ คือเรือของสมาพันธ์อ่ะคือเน้นทำลายล้างของต่อต้านเนี่ยมันกันทางอากาศได้ แล้วก็เน้นจำนวนเยอะด้วยนะแล้วอึดมากเลยนะ คือแบบมันมีดีมีเสียเนาะเออเราก็ต้องเข้าใจจุดนี้ด้วย คือต้องเน้นจำนวนอ่ะคือแบบว่าจะชนะเรือพิฆาตของ สมาพันธ์ได้มันต้องใช้สองลำขึ้นไปนะ เออ อันนี้ผมจะการมุดสำราญนะเพื่อแบบ สำรวจนะ อ่า ลูกเสืออะไรเงี้ยเออ เพิ่มความมองเห็นแล้วก็เพิ่มความเร็วด้วยนะบูททองเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าผมจำไม่ผิดนะบูทแดง สิบเปอร์เซ็นต์ บูทฟ้าเพิ่มความมองเห็นอย่างเดียว นะครับผม จัดการเลยนะครับผม ตอนนี้ผมเข้าเรือผมเรือเขาน้อยแล้วผมก็จัดการบุกไปเลยครับผมอย่าไปรีรอ นะครับผม จัดตีไว้เลย เรือทั้งหลายของเรานะครับผมต้องสัดสุดเต็มเลย ตอนนี้ผมใช้โจมตีเรือลำใหญ่ของเขานะสั่งการโจมตีเรือลำใหญ่นะไม่เน้นตีเล็กๆหรอกครับ มันมันเสียเวลานะครับผม การสั่งโจมตีแบบว่าจุดตัวสำคัญสำคัญได้ก็เป็นเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะครับผม แต่ถ้าเราแบบโจมตีเดลต้าเราอาจจะแบบหมดเป็นหน้ากองก็ได้นะครับผม เนี่ยตัวต่อผมมาละ ก็สามารถเล่นได้เช่นกันเนาะ จะเล่นฮออะไรเงี้ย ตอนนี้สูสีมากเลยหนึ่งต่อหนึ่งผมก็เสียวเหมือนกันนะ เป็นผมก็เสียวอะ ตอนนี้ผมใช้เรือนะเอาสองลำเนี้ยมาไว้จุดนี้เลยถ่วงเวลาไว้ ดูดิครับ โคตรอึด ตอนนี้เขาก็เสียเปรียบแล้ว ตอนนี้เขาเสียเรือทั้งหมดละ ตอนนี้เราต้องทำหน้าที่อย่างเดียวครับถ่วงเวลาเขาไป ไม่ให้เขามากลับไปกันไอ้ตรงนี้ถ่วงเวลาเขาไปอ่ะ <laughs> เออ ถ่วงเวลาเขาไปตอนนี้ผมทำหน้าที่ถ่วงเวลาเขาไป ตอนนี้ผมก็ชนะนะ ชนะแล้วนะครับผม ถ่วงเวลาตรงเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยถึงว่ามันจะทำลายแบบว่ามันไม่มากพอแต่เราก็สามารถถ่วงเวลา ได้อยู่ประมาณหนึ่งดูดูเรือครับ ตอนนี้ก็โชคดีนะที่แบบเป็นเรือลำเล็กนะไม่ใช่แบบเรือลำใหญ่ของ สมาพันธ์นะแบบ ถ้าเป็นเรือลำใหญ่แบบสองสามลำผมอาจจะแบบ กันไม่ไหวนะก็ต้องถ่วงเวลาไป ถ่วงเวลาตรงนี้ไปนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าเขาจะกันตรงนี้ได้หรือเปล่านะ ตรงเนี้ย ถ้าเขากันไม่ได้ผมก็ชนะไปนะครับผม โอเค คือเรือของเขาต้าเนี่ยเหมือนว่าแบบถ่วงเวลาแบบมัน damage แรงก็จริงนะแบบเหมือนมันแรงก็จริงอะ แต่ของซามาพันเนี่ยมันตีแบบ เนี้ยเออ คือตีแบบแปดร้อยสามนัดหรอหรือยังไงอ่ะเออ มันก็แรงแล้วแถมแบบมีปริโดสองอันด้วยโอ้โห อันละหกร้อยมั้ยเนี่ย โคตรแรง นะครับผม อันนี้ผมจัดการถ่วงเวลาเขาไปนะไม่ให้เขามาคุมจุดตรงนี้นะ เดี๋ยวเขาจะสร้างทางบกกันก็ได้นะแต่แบบว่าไม่รู้จะไหวหรือเปล่าผมก็ก็อยากรู้เหมือนกันว่าทหารเขาจะโหดไหม โอ้โหไวมาก ไวมากนะครับ อ้าว อันนี้ผมจุกนะจุกปฏิโดของเขานะ ไม่ไม่ให้แบบปฏิโดของไวกิ้งเนี่ย เรือของเราเรือของเรามันเร็วอยู่แล้วมัน มันไม่ไวขนาดนั้นหรอกเพราะว่าเรือเรือน้อยๆเนี่ยมันไม่ได้แบบเร็วขนาด ตอนนี้เขาก็เสียจุดไปเรียบร้อยนะเขากันไม่ได้เป็นฝ่ายชนะที่ผมชนะไปนะครับผม เอาล่ะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับใครมีเทคนิคไหนการเล่นแข่งขันนี้ก็สามารถมาบอกบอกในคอมเมนต์ได้นะครับผมขอบคุณครับ